จะเก่งแค่ไหนก็เดินได้ทีละก้าว จะฉลาดแค่ไหนก็ทานข้าวได้ทีละคำ จงอดทน เพราะดอกไม้ไม่ได้งามในวันเดียว เปรียบกับเราครับหมั่นฝึกซ้อมนะครับก็ไม่ได้ว่าเพียงแค่ซ้อม1วันแล้วจะทำให้เก่ง นะครับจงสู้ต่อไปและประสบผลสำเร็จนะครับ กราบสวัสดีนะครับกรรมการที่เคารพ กับผมนายพงษ์พันธ์ เพ็งกุทศนะครับตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด จบปริญญาตรีจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรี สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาการฝึกสอนกีฬา ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริบททั่วไปของ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ตั้งอยู่เลขที่ 301 หมู่ 2 ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เขตบริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ 1 หมู่ที่ 2 บ้านท่าหีบ หมู่ที่ 3 บ้านหนองกระทุ่ม หมู่ที่ 19 บ้านจันทึกใหม่ ประชากรหรือเด็กนักเรียนผู้ปกครองนะครับ อาชีพส่วนใหญ่จะทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์ในการเลี้ยง โคนมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประมงในการหาปลาที่เขื่อนลำตะคองนะครับ นักเรียนทั้งหมดนะครับ โดยคร่าวๆประมาณ 260 คนนะครับ ครูและบุคลากร 14 ท่านนะครับ รวมถึงท่านผอ.ด้วยนะครับสำหรับแรงบันดาลใจหรือประเด็นท้าทายที่ผมได้ทำก็คือการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ การเล่นกีฬาเซปักตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือลูกแปรนะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับ สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาใน 2 ปีนะครับทำให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ รวมไปถึงนักเรียนบางส่วนของโรงเรียนเราเนี่ยนะครับ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มเนี่ยได้ติด เชื้อโควิดด้วยนะครับทำให้การเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากและประสบผลสำเร็จยากมากในวิชาที่ในภาคปฏิบัตินะครับ ฉะนั้น ในช่วงที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนนะครับมีการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์ด้วยนะครับ ถึง on hand ต้องมารับใบงานนะครับ เป็นอุปสรรคนะครับในการจัดการเรียนการสอนอย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นการวัดผลและประเมินผล ในภาคปฏิบัตินะครับ ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ แต่เมื่อกลับมาเรียนสู่สภาวะปกติได้ นะครับ ตรงนี้จึง การเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้พบปะเด็กแล้วก็ได้ สอนตัวต่อตัวมากขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับข้าพเจ้าเนี่ยได้นำเด็กส่วนหนึ่งนะครับที่ไปแข่งขันกีฬาใน ร่วมการแข่งขันในต่างๆอย่างเช่น ที่ผ่านมาตำบลคลองม่วงนะครับข้าพเจ้าก็ได้นำ นักตะกร้อเซปักตะกร้อหญิงของโรงเรียนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็ได้แชมป์รุ่นอายุ15 ปีหญิงมานะครับประเภทเยาวชนหญิงนะครับแล้วก็ได้พบปะกับ ทีมชาตินะครับเจ้าปุ้ย พรชัยเขาแก้วแล้วก็รัตเดชน้อยเจริญนะครับยิ่งทำให้เด็กของเราเนี่ยอยากมาฝึกอยากมาเล่นนะครับได้มาบอกสนทนากับเพื่อนๆนะครับว่ากีฬาที่เขาไปเล่นเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่ผ่านมานะครับผมก็พบทักษะในการที่เล่นของเด็กก็ยังบกพร่องนะเกี่ยวกับการแปลหรือใช้ทักษะ ข้างเท้าด้านในเนี่ยค่อนข้าง ยากแล้วก็เล่นยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมจึง ปรับแผนในการที่สอนแล้วก็ เรียน แบบใหม่นะครับโดยใช้สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับหรือ คลิปการเล่นของ นักตะกร้อที่มีทักษะพื้นฐานดีๆเนี่ยนะครับผนวกมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยนะครับ และในส่วนตัวของผมเองนะครับก็คือเล่นกีฬาเซปักตะกร้อตั้งแต่เด็กนะครับทำให้รักและชอบในกีฬาชนิดนี้นะครับยิ่งโดยเฉพาะนะครับกีฬา ข้ามตะข่ายเป็นกีฬาที่มหัศจรรย์ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราทำ ตะกร้อที่ตะกร้อหญิงพูดง่ายตะกร้อหญิงที่เขาไม่ทำแต่เรามาทำแล้วฝึกทักษะให้เขามีพื้นฐานในเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับถ้าทำได้ดีเนี่ยถือว่า บุคคลนั้นก็เก่งกว่าผู้หญิงธรรมดานะครับผมจึงคิดและเพิ่มเรียนรู้ทักษะในด้านนี้ขึ้นมานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับทางโรงเรียนนะก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในกีฬา เปิดบ้านวิชาการของโรงเรียนปากช่อง2นะครับหลังจากที่เราไปแข่งจากอบต.ของม่วงมาเสร็จนะครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็ สอนทักษะ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่3มาเรื่อยๆนะครับทั้งในเวลาพักกลางวันหรือเวลาเลิกเรียนตอนเย็นนะครับนักเรียนเริ่มใส่ใจและสนใจนะครับที่จะมาเล่นในกีฬาเซปักตะกร้อมากขึ้นทำให้การฝึกทักษะและพัฒนาการของเขานี่ดียิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้น ผมก็เข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราฝึกฝนกัน ฝึกซ้อมกันฝึกทักษะกันในกีฬาพื้นฐานตรงนี้ขึ้นมานะครับส่งเข้าไป2คนนะครับชายแล้วก็หญิงในการเดาะตะกร้อนะครับเราก็ได้รองชนะเลิศอันดับ2มานะครับในการเดาะแต่นี้เราก็จะมามีข้อบกพร่องต้องแก้ไขอีกในการเดาะเพราะในการแข่งขันครั้งนั้น โรงเรียนที่ได้แชมป์นะครับเขาก็จะเดาะได้2เท้าแต่โรงเรียนเราจะเดาะได้เท้าเดียวแต่เป็นลักษณะที่แปร นะครับในลูกแปรที่ถนัดฉะนั้น การที่เรามาฝึกทักษะในด้านนี้เยอะๆมันก็ทำให้เด็กคนนั้น ได้พัฒนาอีกก้าวหนึ่งนะครับผมจึงตั้งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ที่จะ บรรลุถึงเป้าหมายไว้อยู่3ข้อนะครับ 1. อธิบายนะครับให้อธิบายสามารถอธิบายเกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อได้นะครับด้วยลูกข้างเท้าด้านในนี่สามารถอธิบายได้ว่าการเล่นเล่นแบบไหนเมื่อตะกร้อสัมผัสเท้าสัมผัสที่ไหนการยกเท้ายกแบบไหนการยืนการรับการโยนเป็นแบบไหนอันนี้เขาสามารถอธิบายได้และสามารถสอนเพื่อนได้จากกลุ่มนักกีฬาที่ไปแข่งขันเขาจะเริ่มรู้ทักษะแล้วก็สามารถมาถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนได้อีกต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ยังเป็นช่วยในการที่สอนเพื่อนโดยการเรียนร่วมกันนะครับทำงานเป็นกลุ่มนะครับอันที่สองก็คือฝึกเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ เด็กถ้าเมื่อไรขยันฝึกนะครับมันก็จะทำได้ดีทักษะนั้นก็จะเล่นได้ดีนะครับ อันที่3นะครับเห็นประโยชน์ของการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนะทำให้เขารู้ว่าประโยชน์นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดตรงนี้แล้วก็หลีกเลี่ยง จากการใช้โทรศัพท์หรือโซเชียลนะครับได้ดึงกลุ่มพวกนี้มาเล่นกีฬาซะนะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดตรงนี้และยังติดตัวไปจนในการเรียนต่อนะครับหรือเป็นสร้างเป็นอาชีพได้ในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับส่วนผมเองนะครับก็ขอจบนะครับเกี่ยวกับแรงบันดาลใจไว้เท่านี้ขอบคุณครับ